ขอมีเพศสัมพันธ์อีกหลายครั้ง
ขอมีเพศสัมพันธ์อีกหลายครั้ง
สสนะเนี่ย
แสดงว่ามีไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วขออีกหลายครั้ง
แต่น้องเขาบอกว่าแต่ตนเองปฏิเสธมาโดยตลอด
อ๋อเคยขอไปแล้วแล้วไม่ได้
อันน่าจะใช่
ก็เลยขออีกซ้ำอีก
ถูกต้อง
โอ้เคยขอไม่ได้แล้วมันยังอุตส่าห์หน้าด้านไปขอเขาอีก
ร้ายกาจมาก
คือปกติผู้ชายถ้ามันไม่ด้านพอนะมันขอครั้งเดียวเขาไม่ให้เนี่ยมันต้องอายแล้วแต่นี่แสดงว่ามันสุดๆแล้วมันแบบมันงีของมันเต็มทีแล้ว
แล้วเป็นสส
ฮอร์โมนมันพุ่งพล่านแล้วก็ยังพยายามเตรียมให้บอกว่าสมยอมนะเพื่อให้โทษเบา
ใช่ค่ะ
ไอ้สสคนเดียวกันกับที่ไปคุกคามเขาไปขอมีเพศสัมพันธ์หลายครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ให้เนี่ย
อ่าฮะ
หลังถูกสอบมันมีพฤติกรรมอย่างนี้อีก
มันเหี้ยมมากเลยนะพี่หนุ่มนะ
อ้าวมาสู่ประเด็นเผ็ดร้อนทางการเมืองล่าสุดพรรคก้าวไกลได้แจ้งนะเปิดเผยว่า กรณีมีสมาชิกพรรคถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายภรรยาที่สกลนคร รองโฆษกพรรคฮะคุณภัคมลนี่คนนี้เป็นรองโฆษก
ค่ะ
เปิดเผยว่าบุคคลดังกล่าวได้แจ้งว่าจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแล้ว นะ แม้การลาออกเนี่ยจะทำให้กระบวนการทางวินัยของพรรคสิ้นสุดลงแต่เรายังยินดีร่วมมือกับผู้ร้องเรียนนะ
ค่ะ
หากมีข้อมูลหรือประเด็นใดที่ต้องการจากพรรค นะ เนี่ยอันนี้คือข้อมูลล่าสุดแต่เอกสารตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ ก็คือเคสนี่ไงเคสที่
ไปทำร้ายภรรยา
รองโฆษกอีกคนนึง คุณกรุณพลเนี่ยออกมาตอบโต้
ค่ะ
ยังไม่ชัดเจนนะว่าเป็นการต่อสู้กันหรือเปล่าเป็นการทำร้ายร่างกายกันแบบไหน
ภาพมันชัดขนาดนั้นนะพี่นะ
นะ แล้ว เสื้อของพรรคใครก็ซื้อใส่ได้ นี่พรรคเดียวกันนะ
แต่พอเป็นเคสที่ไม่ได้เป็นสสเขตเนี่ยพี่หนุ่มสังเกตไหมว่า
ไปเร็ว
ไปเร็ว
ไปเร็วมาก
<laughs> จบง่ายมากนะ
บินเลย <laughs> แล้วกรณีของสอบแล้วสอบอีกสอบละเอียดสอบละเมียดสอบละไม
ค่ะ
สอบละมุนสอบละม่อม
ต้องรอบคอบ
หรือว่ากลัวเสียจำนวนสสนะ
บ้าหน้า
อันนี้สมาชิกพรรคที่สอบเมียก็แจ้งลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ
แล้ววันนี้ยังไม่จบฮะ เจ้ากรรมนายเวรบางครั้งมาในรูปของเพจชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
ค่ะมาอีกแล้วค่ะ แอดมินเนี่ยนะคะคือเขาแชร์แบนเนอร์นี้ค่ะแบนเนอร์นี้เป็นแบนเนอร์ข่าวของเนชั่นนะเปิดกรณีใหม่สสฝั่งธนก้าวไกลคุกคามทางเพศ3ทีมงานสาวแอดมินบอกทุกคนคะไปฝั่งธนกันค่ะแฮชแท็กสสก้าวไกลคุกคามทางเพศ
ครับ
แล้วแอดมินเนี่ยคือเขาก็มาเขียนต่อพี่หนุ่ม
ใครอ่ะ คือสสฝั่งธน คุกคาม ทีมงานที่เป็นผู้หญิง3คน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแอดมินเนี่ยก็มาเขียนต่อใต้คอมเมนต์อยากบอกชื่อใจจะขาด
ใช่ไหม โอ้โห มันมีหลายคนเนี่ยฝั่งธนน่ะสส
รอค่ำๆก่อนนะคะใช่มีหลายคนค่ะแล้วแอดมินเนี่ยเขาก็เหมือนแปะ
ใช่ไหม ครับ
คำบอกเล่าของผู้เสียหายซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดนะคะ
คำบอกเล่าเขียนว่ายังไง
เขาบอกว่าพฤติกรรมของสสเนี่ยก็จะมีทั้งตีสนิทแตะเนื้อต้องตัวทำให้เชื่อใจแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเห็นเป็นแค่ความสัมพันธ์พี่น้องเห็นว่าเขาอาจจะเอ็นดูเราในฐานะเด็กคนหนึ่งแต่ว่าจากนั้นเนี่ยสสคนนี้เริ่มแปลกๆแล้วคือเริ่มชวนไปเที่ยวกลางคืนชวนให้ดื่มแล้วก็ฉวยโอกาสเมื่อไม่มีสติในการคุกคามทางเพศ
นั่นไงล่ะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นขอมีเพศสัมพันธ์อีกหลายครั้ง
ขอมีเพศสัมพันธ์อีกหลายครั้ง
สสนะเนี่ย
แสดงว่ามีไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ขออีกหลายครั้ง
แต่น้องเขาบอกว่าแต่ตนเองปฏิเสธมาโดยตลอด
อ๋อเคยขอไปแล้วเลยไม่ได้
อันน่าจะใช่
ก็เลยขออีกซ้ำอีก
ถูกต้อง
โอ้เคยขอไม่ได้แล้วมันยังอุตส่าห์หน้าด้านไปขอเขาอีก
ร้ายกาจมากที่ผ่านมาไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใครเพราะกลัวว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานแล้วก็เกรงกลัวผลกระทบที่จะตามมากับสังคม
ครับแอดมินเขาก็เลยโพสต์ข้อความนี้ แล้วก็เขียนคำว่า เฮียค่ะ คือ
HERE
เฮียเนี่ยแปลว่าที่นี่ไง
here ค่ะ
นี่ไงนี่ให้อ่านอันนี้
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมเฮียเนี่ยนี่อ่านตรงนี้พฤติการเป็นอย่างนี้
อะไรนะ
เฮีย S E R E
here
เฮียค่ะ เขาเขียนภาษาอังกฤษเฮียค่ะนะก็พฤติกรรมเนี่ยดูสิ
เออ
เริ่มแตะเนื้อต้องตัว
เออ
นะแล้วก็ชวนไปเที่ยวกลางคืนชวนให้ดื่ม ฉวยโอกาสเมื่อไม่มีสติคุกคามทางเพศคำว่าคุกคามมันมีหลายรูปแบบ
อืม
พอเขาไม่มีสติแล้วมันทำอะไรบ้างเธอไม่ได้บรรยายเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นก็มีการขอมีเพศสัมพันธ์อีกหลายครั้งแต่เธอไม่ให้
อืม
คือปกติผู้ชายถ้ามันไม่ด้านพอนะมันขอครั้งเดียวเขาไม่ให้เนี่ยมันต้องอายแล้ว
อืม
แต่นี่แสดงว่ามันสุดๆแล้ว มันแบบมันงีของมันเต็มทีแล้ว
แล้วเป็นสส
ฮอร์โมนมันพุ่งพล่าน
เออสสฝั่งธน
แล้วมันเป็นสสด้วย
สสฝั่งธน
สสฝั่งธนมีหลายคนนะจะเป็นใครก็ไม่ทราบนะ
นี่ค่ะ
แล้วแอดมินเพจก็ลงว่าสส พรรคก้าวไกลที่อยู่ฝั่งธนมี6คนที่เป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะคือเคสเนี้ยเขายังไม่ได้ระบุด้วยซ้ำนะว่า
ว่าเป็นใคร
เป็นสสก้าวไกลหรือไม่เขายังไม่ได้พูดนะ
อื
แอดมินเนี่ย
ม
แต่เขาก็ลงว่าสสฝั่งธนของพรรคก้าวไกลมีกี่คนคือแอดมินเนี่ยฉลาดมากผมจะบอกว่าให้นะแอดมินเพจนี้เป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ
ค่ะ
สสเฉพาะก้าวไกลเนี่ยมีอยู่6คน
ค่ะ
นะก็มีเท่าพิภพใช่ไหม
ใช่ มีชัยวามพาน วามพวานมีคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์มีคุณธัญธรมีคุณสิรินนะคะแล้วก็คุณพงพันธ์
ครับ ใครคือสสคุกคามทางเพศสามสาวทีมงานไม่ทราบ
เอ๊ะสิรินเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นอยู่ด้วยไงใช่ไหมคนเดียวกันปะเนี่ย
อ้าว อันนั้นเขามีเคสของเขาไปแล้วนี่
ใช่
นะหรือจะมีมาซ้ำอีกได้เหรอ
ซ้ำอีกเหรอ
ไม่น่านะผมว่านะ น่าจะเป็นเคสอื่นหรือเปล่านะไอ้เราก็
แล้วแต่ละคนนี่ตัวจี๊ดหมดเลยนะพี่หนุ่มนะ
เอาตัวจี๊ดยังไงพูดดีๆ
<laughs> ก็ตัว
ตัวจี๊ดยังไง
มีเป็นคนที่มีสีสัน
เออ คือคุณเท่าพิภพก็ชอบดื่มเบียร์ใช่ไหม ส่วนคนอื่นเนี่ยไม่ทราบเพราะว่าคุณเท่าพิภพนี่แกชัดเจน
ค่ะ
นะแต่แกก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะฮะ
ไม่รู้สิคนเรามันจะรู้ได้ยังไง
อ้าวเดี๋ยวรอข้อเท็จจริงดีกว่านะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปปักใจว่าเป็นใครเพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านเหล่านี้ด้วยว่า
อือฮึ
ท่านเป็นสสประชาชนก็เลือกมาแต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้ประชาชนไม่เคยได้รับรู้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยควรจะได้รู้ว่าเป็นใคร
ค่ะ
ดีที่สุดพรรคก้าวไกลตอนนี้รีบออกมาชี้แจงเลยมันจะได้ไม่ไปกระทบกับคนอื่น
อืม
เพราะเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วนะ
อืม
เมื่อมีพฤติการถึงขั้นไปก้าวล่วงคุกคามแบบนี้
ค่ะ
แล้วผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ย3 คน
ใช่ค่ะ
นะแล้วเรื่องนี้ล่าสุดฮะ ทีมข่าว TOPNEWS เนี่ยได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมา ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีผู้เสียหาย3 คน
อือฮึ
จากการถูกคุกคามทางเพศของสสฝั่งธน
ค่ะ ใช่ คือทางเพจเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์หลังไมค์กับทีมข่าว TOPNEWS นะคะ ระบุว่าผู้เสียหาย 3 คนเนี่ยวันนี้จะเข้าไปให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมการวินัยของพรรคก้าวไกลช่วงบ่าย คนแรกนางสาวหนึ่งเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่างศึกษาแล้วเข้ามาทำงานร่วมกับสสเมื่อ
ครับ
2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับมอบหมายว่าให้วางแผนนโยบายในเขตเพื่อส่งต่อไปให้พรรคหลังจากนั้นได้รับมอบหมายให้เป็นเลขาประจำตัวของพรรคของสสคนนี้
ครับ อ๋อ
จัดหน้าที่จัดตารางงานค่ะก็เลยมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกันไปหาเสียงไปพบสื่อพฤติกรรมของสสเนี่ย มีทั้งตีสนิทแตะเนื้อต้องตัวทำให้เชื่อใจตอนแรกเนี่ยไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นความสัมพันธ์แค่พี่น้องที่แอดมินเขาเอามาแปะเมื่อกี้นี้เนี่ย
ครับ ก็เคสคนนี้แหละนางสาวหนึ่ง
ก็คือเคสคนนี้นางสาวหนึ่งแต่ว่าเหตุผลที่ร้องเรียนไปที่กรรมการวินัยพรรคเนี่ยเนื่องจากพบว่าคนในทีมอีก2คนก็โดนคุกคามทางเพศเหมือนกัน
ครับ
คือตอนแรกคิดว่าโดนคนเดียวไงแต่ไม่ใช่มีเพื่อนอีก2คนเนี่ยโดนด้วย ก็เลยควรที่จะส่งเสียงให้สังคมรู้ว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราไม่ควรยินยอมนอกจากนั้นยังไม่อยากให้ใครมาพบเจอแบบที่ตัวเองเจอด้วย
ครับ
หลังจากที่คณะกรรมการ บริหารร้องต่อคณะกรรมการวินัยพรรคเนี่ยปรากฏว่าสสโทรมาขอโทษนางสาวหนึ่งด้วยตนเองแล้วก็ร้องไห้ด้วยค่ะพี่หนุ่ม
อ๋อ ครับ
นางสาวหนึ่งบอกสสเนี่ยร้องไห้ขอให้เธอเนี่ยบอกกับคณะกรรมการว่าอย่าลงโทษรุนแรงนะเพราะว่าอยากทำงานในพื้นที่ต่อนอกจากนั้นยังมีการเตรียมให้บอกว่าเป็นการสมยอม
ไอ้สสเนี่ย โทรมาหานางสาวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ขอให้นางสาวหนึ่งบอกกับคณะกรรมการ ว่าอย่าลงโทษรุนแรง อ้างว่าต้องการทำงานในพื้นที่ต่อ
ใช่แล้ว
แล้วก็ยังพยายามเตรียม ให้บอกว่าสมยอมนะเพื่อให้โทษเบา
ใช่ค่ะ
ไอ้สสคนเดียวกันกับที่ไปคุกคามเขาไปขอมีเพศสัมพันธ์หลายครั้งเนี่ยแล้วเขาไม่ให้เนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
หลังถูกสอบมันมีพฤติกรรมอย่างนี้อีก
มันเหี้ยมมากเลยนะพี่หนุ่มนะ
อะไรนะเหี้ยม
เหี้ยมมันเหี้ยมมากแล้ว นักข่าวถามว่ามีความคาดหวังให้คณะกรรมการวินัยพรรคลงโทษยังไงนางสาวหนึ่งเนี่ยบอกว่าเคสอื่นเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่ากรรมการวินัยพรรคเนี่ยให้ความสนใจเคสของเรามากก็คือเคสของนางสาวหนึ่งขอพูดคุยเลยแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเธอบอกว่าเธอขออ่านหนังสือสอบก่อนคณะกรรมการก็ยอมแล้วก็จะมีการเรียกสสมาคุยก่อนซึ่งก็ไม่ทราบว่าคุยอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยต้นกับพี่ที่ถูกกระทำก็จะเข้าไปให้ข้อมูลกับทางพรรค
อ๋อ
แต่สิ่งที่เธอต้องการคือเธอบอกว่าไม่อยากให้ไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นสสต่อไปแล้ว
ครับ
เพราะมันคุกคามทางเพศชัดเจน
อ้าวอันนี้คือคุณหนึ่ง
อันนี้เคสแรก
นามสมมุติส่วนนางสาวสองอีกคนหนึ่ง
มีอีกค่ะ
นะบอกว่าได้เข้าไปทำงานกับสสฝั่งธน ช่วงแรกตอนช่วยหาเสียง ทำโซเชียลมีเดียให้ ช่วงนั้นยังไม่ได้เข้าไปทำงานในศูนย์ประสานงานก็เลยไม่ได้เจอตัว ไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่คุยทางไลน์ก็เลยไม่ค่อยสนิท แต่หลังจากชนะเลือกตั้งเป็นสสทีนี้อ้าวเคสนี้จะมาอ้างว่ายังไม่ได้เป็นสสไม่ได้แล้ว
เป็นสส
เป็นสสทีนี้ชวนไปทำงานด้วย เป็นผู้ช่วยสส ความหมายเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการได้เงินเดือนหรือเปล่านะหรือว่าให้ไปช่วยงานแต่เขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยสส ก็จะเข้าไปทำงานที่ศูนย์ประสานงานกรรมการของเขต แล้วเข้าสภาในวันที่มีประชุม แรกๆเหมือนยังไม่ได้มีอะไร แต่พอเริ่มสนิทขึ้น เริ่มรู้สึกว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศตอนนั้นก็คิดรู้สึกคิดไปเองแต่พฤติกรรม เริ่มตั้งแต่ช่วงแรกๆสสมีคนขับรถก็จะมีไปส่งที่บ้าน หลังจากกลับสภาแล้วเริ่มบ่อยขึ้น มีการแตะเนื้อต้องตัว จับหัวจับไหล่ มานวดให้จับแขนสสมีคนขับรถความหมายคือคนขับรถขับอยู่ข้างหน้าสสนั่งอยู่ข้างหลังแล้วสสไปส่งคนนี้ก็คงนั่งข้างหลังด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็มีพฤติกรรม นะ แตะเนื้อต้องตัวจับหัวจับไหล่มานวดให้จับแขนอู้ยไอ้นี่นี่มัน ฮะ
เหี้ยม
เรื่องส่วนตัวก็พยายามถามแฟนเก่าเป็นยังไงเรื่องครอบครัว แล้วมาเล่าให้ฟังว่าเลิกกับแฟนเก่ามีการชวนไปที่ร้านเหล้า2 ต่อ 2แต่ไม่เคยไปปฏิเสธตลอด นี่คุณสองนะ ช่วงไปหาเสียงที่ระยองนี่เธอย้อนกลับไป
ค่ะ
มีการชวนไป2 ต่อ 2พี่ในทีมงานผู้ชายขอไปด้วย นะก็ไม่ให้ไป ช่วงไปหาเสียงที่ระยองเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อม
ใช่ใครไปบ้าง
น่าจะไปช่วยหาเสียง
กลับไปย้อนดูสิ
นะ แล้วบอกว่าให้ตนไปนะทีมในผู้ชายเนี่ยขอไปด้วยก็ไม่ให้ไป บอกว่าให้เธอน่ะไปผู้ชายจะไปเนี่ยไม่ให้ไป
อือฮึ
ให้เธอไปทั้งที่เธอไม่ได้มีหน้าที่ในการไปช่วยหาเสียงไม่ใช่ทีมหาเสียงจองตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่โรงแรม2 ต่อ 2บอกว่าจะพาไป มูที่เชียงใหม่ ไปมูไปสายมู
อ๋อ
นะสายมู
จองตั๋วเครื่องบินให้ด้วย
โรงแรมด้วย
ไปกัน2 คน
มีญาติเขาไปด้วยอ้างว่างั้นแต่เธอก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเริ่มรู้สึกแปลกๆไม่ไว้ใจนะนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมคุยกับประชาชนในเขตเชิงชู้สาวหลายคนอันนี้เห็นในโซเชียล แล้ว พฤติกรรมแบบนี้ ทำแบบนี้กับน้องในทีมอีก2 คน แรกๆจะทำให้เชื่อใจแล้วชวนไปโน่นไปนี่2 ต่อ 2มีการขอขึ้นคอนโดน้องในทีม แล้วมีการขอมีเพศสัมพันธ์กับน้องในทีมหลายครั้งและ บางกรณีเกิดขึ้นแล้วด้วย
คือหมายถึงมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว
กับคนอื่นไม่ใช่เธอน้องในทีม แต่เธอรู้ข้อมูลมา
เฮ้ย
คือคุณสองเนี่ย แกบอกว่าตอนแรกก็รู้สึกเหมือนจะคิดไปเองแต่คุณสองครับถ้าข้อมูลเป็นอย่างนี้จริงนะคุณไม่ได้คิดเป็นเองหรอกไอ้นี่มันกะเคลมแล้ว
ใช่
ซื้อตั๋วเครื่องบิน2 ต่อ 2โรงแรมอ้างว่าไปสายมู
ค่ะ
นะแล้วก็มีพฤติกรรมอย่างนี้ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนนะ เธอคาดหวังอะไรเธออยากให้ติดตามเรื่องนี้เพราะน้องในทีมอายุ 20-21 น้องกลัวมาก แล้วเหตุการณ์เนี่ยกรณีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ3 เดือนตอนแรกน้องไม่กล้าเล่าความจริงให้ใครฟังกลัวไปต่างๆนานา กลัวจะเสียโอกาสทำงาน นะเพราะว่าเขาเป็นสส แล้วเขาก็มีบทบาทในพรรคอะนะเธอเนี่ยน้องเนี่ยเป็นแค่เด็กไงน้องก็ไม่กล้าเล่านะ แล้วแน่นอนกลัวคนอื่นจะคิดว่าสมยอม แต่เธอบอกว่ามันเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในการทำงานคุกคามทางเพศตำแหน่งสูงกว่า คิดว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา ตอนแรกคิดว่าพี่เขาเอ็นดูอาจจะคิดไปเองแต่หลังๆไม่ใช่เริ่มแตะเนื้อต้องตัว จนในที่สุดตัดสินใจลาออกแล้วก็ได้ไปแจ้งเรื่องกับทางพรรคแต่การดำเนินการช้ามากดูไม่เป็นระบบตอนนี้คนในพรรครู้กันแล้วแต่ยังไม่มีการจัดการอะไรเป็นรูปธรรมให้เห็นเหมือนคุยกันภายในแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือเคสของคุณสอง
ค่ะ
ทางพรรคก็รู้แล้วด้วย
อืม
แล้วกรณีนี้ยังไม่ได้เป็นข่าวว่ามีการ ดำเนินการอะไรหลังจากนี้ คือคุณสองนอกจากตัวคุณสองเองแล้วเนี่ยคุณสองยังบอกเลยว่ามีน้องเด็กๆรุ่นจูเนียร์เนี่ยโดนด้วย
อืม
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกคนนึง
คนที่3นางสาว3เธอบอกว่าเข้ามาทำงานได้ประมาณเดือนเศษจากการชักชวนของสส เริ่มรู้สึกผิดปกติกับสสจากคำพูดที่จี้ถามตลอดว่ามีแฟนหรือยัง เราบอกว่าเรากำลังมีคนคุยอยู่เขาบอกว่าอ้าวก็ยังโสดอยู่สิถามตลอดบางครั้งถึงเนื้อถึงตัวชวนไปไหนมาไหนบ้างแต่ตนก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งน้องในทีมเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าไปโดนอะไรมา จากหลักฐานแล้วก็เหตุการณ์เป็นคนละโลกกับสสที่พูดเลยนะคะก็เลยรวมตัวกันนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปแจ้งพรรคก้าวไกล
ก็ดีแล้วไปแจ้ง
ใช
แล้ววันนี้จะมีการเข้าไปให้ข้อมูลคณะกรรมการสอบสวนของพรรค
่
ช่วงบ่ายซึ่งผ่านไปแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวบอกว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเพราะที่ผ่านมาพรรคเหมือนไม่ได้ take action เรื่องนี้เลย แล้วต้องรอให้เรื่องเนี่ยมันร่วงเลยมาจนเกิดเป็นประเด็น การแสดงจุดยืนของพรรคก่อนหน้านี้ในเรื่องการคุกคามทางเพศชัดเจน
อืม
ต่อต้านนะแต่ทำไมยังมีเรื่องแบบนี้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคาดหวังแค่ไหนก็ไม่รู้จะคาดหวังได้แค่ไหนแต่ไปให้ข้อมูลแล้ว
ค่ะ
ถามความรู้สึกต่อพรรคตอนนี้เป็นยังไงนางสาวสามนี่บอกว่า ขนาดเราทำงานด้วยยังเกิดปัญหานี้ได้แล้วจะเชื่อยังไง ว่าจะไปผลักดันนโยบายระดับประเทศ ย้ำว่าตนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพรรคเป็นเรื่องของบุคคล แต่ถ้ามันจะเป็นเรื่องของพรรคก็คือถ้ารู้แล้วพรรคไม่จัดการ แล้วมาใช้วิธีกลับไปทำให้เหยื่อเนี่ยกลายเป็น จ้องจะมาเล่นงานดิสเครดิตอันนี้ขออย่าให้เกิดขึ้นกับกรณีของพวกเธอ
ค่ะ
นะนี่ล่าสุดนะแล้วทีมงานสส6คนตอนนี้ลาออกไปแล้ว ทีมงานลาออกไปแล้ว
อืม
ส่วนสสที่ว่านี่จะเป็นใครเราก็ไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นใครก็ต้อง
ค่ะ
ให้ทางพรรคเนี่ยได้เปิดเผยเองเพราะพรรครู้แล้ว
อืม
พรรคมีข้อมูลแล้วแต่ไม่เคยบอกกับประชาชนหรือแม้กระทั่งสมาชิกพรรคที่เขาคาดหวังกับพรรคว่า มีนโยบายเรื่องนี้เด็ดขาดชัดเจนหาเสียงเอาไว้ แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บเอ๊ะทำไมเราเก็บเงียบมาโดยตลอด
อืม
รอให้ถูกกระทุ้งโดยสื่อ โดยเพจ ที่ติดตามตรวจสอบพรรคแล้วไปตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับเพจด้วย
อืม
ทำไมถึงทำตัวแบบนี้
หาว่าเป็น
นะ
IO ทหาร
โอ้โหนี่เคสนี้ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยมี3คนนะที่ให้ข้อมูลเลยนะ
ที่โดนนะคะ
ที่โดยตรงไง
อืม
ใช่ไหมโดยตรงให้ข้อมูลโดยตรงแล้ว3คนเนี่ยบางคนเนี่ยแตกแขนงออกไปอีกว่าที่เขารู้มาเนี่ยมีระดับเด็กด้วยที่โดน
ใช่แล้วมีเพศสัมพันธ์กันไปแล้วด้วย
โดยสสคนเดียวคนเดิมกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฝั่งธนเป็นใครเราไม่รู้นะ
อืม
ในแอดมินเดอะเมตตาดีแฟนเพจเมตตาดีฮะ ก็ตั้งคำถามนะก็แชร์เอาข้อมูลเหล่านี้เพราะว่ากระหึ่มในทวิตเตอร์เลย <laughs> ทั้ง Sky Boys นะทั้ง เพจนะข่าวต่างๆที่มีการนำเสนอภาพนะ แอดมินเดอะเมตตาดีบอกเขาเป็นใครหนอ เขามาจากไหน ใครมาทำอะไรทำไมยังไงและเมื่อไหร่ ขาวต่ำดำสูงผอมหรืออ้วนไหมใครมาทำอะไรทำไมยังไงและที่ไหน
ก็คือแอดมินอยากรู้
คืออยากรู้จนตัวสั่นนะพูดง่ายๆแอดมินเดอะเมตตาดีอ่ะ
ใครนะสูงต่ำดำขาวเป็นยังไง
แล้วเขาก็โพสต์ภาพ ชาวฝั่งธนไม่ต้องทนกับคนเดิมก็คือนำเสนอภาพผู้สมัครสสก้าวไกลฝั่งธนทั้ง10เขต
อืม
เดี๋ยวลองขึ้นมาดูเต็มเนี่ยเขานำเสนอภาพเห็นไหมซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่สโคปตอนนี้คือเขาบอกว่าเป็นสสพรรคก้าวไกลแล้วทีนี้
ค่ะ แล้วอยู่ฝั่งธน
แล้วอยู่ฝั่งธน
ก็จะมี6คนไงที่เมื่อกี้แอดมินนำเสนอ
แล้วแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถออกมาปฏิเสธได้นะ
ค่ะ
รีบออกมาปฏิเสธ
ไม่งั้นท่านก็โดนเหมารวม
ถ้าเกิดท่านไม่เกี่ยวจริงนะ
อืม
หรือถ้าท่านเกี่ยวจริงถ้าตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ค่ะ
นะ ผมว่าดีสุดก็คือพรรคนั่นแหละเพราะว่าพรรครู้เรื่องแล้ว
แต่มันเยอะเกินไปไหมพี่หนุ่มคะ
มันไม่เกี่ยวกับเยอะไม่เยอะสิมันก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าคำถามแรกแล้วสอบแล้วเป็นยังไงล่ะฟังเหยื่อเขาพูดแล้วเนี่ยเขามีข้อมูลอะไรให้มาบ้างแล้วหลังจากนี้จะสอบสสบอกได้หรือยังว่าเป็นใครยังไงนะเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นใครนะ
แบบ ค่ะ
เราไปยืนยันไม่ได้นะอันนี้เป็นเคสประเด็นร้อนฉ่าเลยตอนนี้
ค่ะ
ล่าสุดของล่าสุด แล้วไม่ทราบว่าเคสเนี้ยคือหนึ่งในสสที่คุณไอติมเคยแถลงหรือเปล่า
ที่มีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยอ่ะ
เจ้าตัวเนี่ยพูดออกมาโดยโฆษกพรรคคุณไอติมนะวันนั้นจำได้ไหมมีหนึ่งคนที่ตอนนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนก็กำลังตรวจสอบอยู่ใช่คนนี้ไหมครับคุณไอติมครับ
เพราะคนนั้นเป็นสสด้วยที่คุณติมบอก
คนนั้นเป็นสสด้วยถ้าใช่ก็อ้าวก็แสดงว่า confirm ตรงกันว่า มีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นเคสนั้นหรือเป็นอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นสองนะ ก็รอพรรคเขาชี้แจง นะนี่เป็นประเด็นร้อนฉ่าเลยตอนนี้
ค่ะ
นะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะ6ท่านนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นใครมันจะไม่เป็นธรรมกับเขานะเราให้ข้อมูลเพียงแต่ทำให้เห็นว่าเอ้ยเขามีสสอยู่ฝั่งธนกี่คน
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ